ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็มาชม โกเบ เอส เค สามสิบห้า นะครับ ขึ้นกระบะดำ เป็นการขึ้นครั้งแรกของคนขับครับ ยกขึ้นไปแล้วครับผม ยกไปแล้วครับ ยกลอยแล้วครับ โอเค ต่อไปก็จะดึงเข้าหาตัวครับผม ลงร่องแทร็กแล้วครับผม ต่อไปก็จะเป็นยกใบมีดครับ นี่เอาใบมีดกดยกตัวเองขึ้นไปครับผม เรียบร้อยยกสุดแล้วครับ อีซูซุ อีซูซุ เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบแรงครับผม จากนั้นก็กลับตัวครับ แล้วก็หันใบมีด ปักใบมีดขึ้นครับผม ทางนี้ก็ค่อยๆครับผม ไม่ตกอยู่แล้วครับ เพราะว่าโซ่เทคล็อกอยู่ โอเค ได้ระดับแล้ว แล้วก็ถอยหลังเข้าได้เลยครับผม สำหรับฝากระบะท้ายนะครับ เราก็ยกแล้วก็ มาไว้ข้างๆได้นะครับ ไปดูข้างหลังกัน นี่ครับผม เป็นการขึ้นครั้งแรกที่สวยงาม ภายในเวลาไม่ถึงสองนาที เดี๋ยวไปชมขั้นตอนการลงกันต่อครับ ขอบคุณครับผม